ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ วันพุธตัวครับวันพุธวันหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มปกติพ่อแต้มลงเติมมื้อวานนี่พุ่นนะ ครับ มื้อนี้ติดธุระก็เลย มาลงซาแดจังหน่อย ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับ ก่อนสิเบิ่งเฮาก็เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคม 66 ลาวพัฒนาออก 115 767เลขล่างก็ออก 57 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับปู่สมหวังงวดที่ผ่านมานะครับ วิ่งรูด 7 กับ 5 นะครับจับคู่ปูเนี่ยใน70 75แต่ว่าเลขมาออก57เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับอันนี้เฮาก็จะเห็นนำกันเนาะครับเนาะปู่สมหวังแต่ว่าเลขปู่มาเบิดคู่โตอยู่แต่ว่าปู่บ่ได้จับ6776นะครับ ครับไปจับ69 47เนาะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับปู่สมหวังนะครับ เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ปู่มีเน้นในงวดนี้ ครับ พุธที่ 27ครับคือเก่าเลขติดบนล่างนะครับ 0 3 4 5 6 7 9นะครับ ครับเลขติดเลขเคียงปูเลขติดบนล่างถึงจะหลายตัวก็จริงพี่น้องแต่ว่าปูจับคู่ให้บ่หลายหางนะครับ ครับมาเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะปูจับคู่ให้ ครับมี0 0 8 3 4 3 8นะครับ 5 4 8 7 9 8ครับ แต่ว่าปูให้ตัวกันมาตัวหนึ่งนะครับเนาะ กัน 16ครับ ครับ มาเบิ่งเลข3ตัว ของปูนะครับเนาะ เลข3ตัวมี 8 3 4 4 3 8นะครับ สองหางนะครับเลข3ตัว ครับก็มีเลข4ตัวอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะ4 8 3 4ครับมีแค่นี้นะครับ ปูงวดให้หน่อย หน่อยหางเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มใส่ตัวนี้วิ่งรูดก่อนนะพี่น้องลืม ครับ ครับวิ่งรูด วิ่งรูด3กับ4นะครับ ครับงวดนี้มีเน้นนะพี่น้อง ปูเน้นให้4ครับส่วนเลข3ตัวปูเน้นให้ที่3 4ลองมาตัวนึงคือ38ครับติด4ก็มี34กับ45น้ำได้พี่น้องเนอะ ครับเนาะ ครับส่วนเลข3ตัวก็นี่นะพี่น้อง ก็ลองมึงมาพี่น้องเนาะเลข3ตัว หาเป็นจังโศกจังบุญเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอเน้นย้ำไว้นะครับเด้อ มักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพราะงวดที่ผ่านมาปูให้75ล่างออก57เข้าตัวกลับนะครับ เอาวันพุธมื้อนี้เนาะครับเนาะวันพุธที่27ธันวาคม2566ลาวพัฒนาปู่สมหวังนะครับ ครับเลขติดกับ0345679นะครับเนาะ ครับส่วนปู่จับคู่กับ08 34 38 45 87 98กัน16ครับวิ่งรูด3กับ4ครับส่วนเลข3ตัวกับนี่แหละพี่น้องกับเลข4ตัวนำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับเอาฉะนั้นแล้วเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับปีใหม่นี่ก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม